ดาทูน่ากับปีเตอร์ ดาทูน่าสวยมากเลยนะ เนี่ย ปีเตอร์จะทำอะไรเหรอ
เดินเล่นครับ
เดินเล่นแล้วทำไมมีขวาน
เขาเรียกว่าเดินเล่นตามสวนสาธารณะต้องมีพกขวานเอาไว้คนละนี้ครับ
<laughs> ไม่ได้
สมัยนี้นี่มิจฉาชีพต้องระวังแล้วก่อนลักกระเป๋าต้องดูด้วยในมือเขาถือขวานหรือเปล่า
อืม ปีเตอร์กำลังจะทำ permaculture นะ แต่คราวนี้เรามีอุปสรรคใช่ไหม ก็ก็คือ
ไม่ใช่ มันคือผลงานศิลปะ
เออ ผลงานศิลปะตรงนี้เราจะแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาส โดยการทลายบางส่วน เอาไปใช้ทำ permaculture แปลงปลูกผัก เพราะว่าเศษไม้พวกนี้สามารถ ย่อยสลายได้เป็นอินทรีย์วัตถุใช่ไหมปีเตอร์
เยียบ
เราก็จะเอาส่วนที่ใช้ได้อยู่เนี่ยไปทำรั้วสำหรับปลูกผัก ส่วนอันไหนใช้ไม่ได้เราจะไปทำปุ๋ย ทำเป็นดินทำเป็น permaculture นะ ลุยเลย
เย่
นี่ตอนนี้ก็ได้มากองหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตรงนี้เราจะแปลงให้เป็นแปลงปลูกผักทั้งหมดเลยนะ นี่ เดี๋ยวปีเตอร์จะออกมาเป็นยังไงสำหรับแปลงปลูกผัก แปลงใหม่ที่ บนพื้นที่ประมาณ สามสิบตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลย ลุยโลดเด้อ